เฮ้ยทุกคนแพรรี่เจอ Gelato ซูชิอ่ะทุกคนดูดิ มันคือไอศครีมเจลาโต้แต่แบบเขาทำเป็นแบบสายพานเหมือนซูชิเลยอ่ะโอ้ยน่ากินมากน่ารักจังเลยดูดิมีเยอะเลยเหมือนซูชิเลยอ่ะทุกคนหน้าอะไรบ้างก็ไม่รู้อุ้ย ราคาก็1ชิ้น 3.5 2 ชิ้น 5 4 ชิ้น 9 ราคาก็ใช้ได้เลยนะทุกคนนะ มันก็คงแบบว่าขายไอเดียอะไรอย่างเงี้ยปะใช่ไหมโอ้ยดูดิ มาดูดิมันมีรสชาติอะไรบ้างเนี่ย มีอะไรเนี่ย popsicle เป็นวานิลาแล้วก็ข้างบนเป็น blood orange sherbet แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบอร์รี่ เป็นอะไรเนี่ย mango sherbet แล้วก็ fruit bowl เป็น cherry and cream แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ bubble อยู่ข้างบน แล้วก็อันนี้เป็นบราวนี่ แล้วก็มี โอ้ยเต็มไปหมดเลยอ่ะเอ้ยน่ารักอ่ะ <laughs> แพรริสว่าเขาทำไอเดียดีนะทุกคนนะดูดิ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านซิว่ายังไง เออเขาก็เป็นร้านไอติมเจลาโต้ธรรมดาเนี่ยแหละทุกคน แล้วก็มาทำรูปแบบซูชิด้วย ใครจะกินเป็นโคนก็ได้นะ แต่เป็นซูชิก็น่ารักอ่ะ ถึงเวลาต้องเลือกแล้วทุกคนแพรริสจะกินอะไรดีอ่ะ แน่นอนต้องไม่ใช่สีเหลือง เพราะแพรริสไม่ค่อยชอบอะไรพวกผลไม้สีเหลืองเท่าไหร่ เราก็ต้องอะไรดีอ่ะ อันเนี้ยอะไรเนี่ย อันที่สามสีแดงๆ เหมือนไอ้หน้าเมนไทโกะอะไอ้ไข่ปลาคอสปลาอะไรของญี่ปุ่นน่ะ เออ มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นเบอร์รี่เหรอ เออ โอเค คิดว่าอันนั้น แล้วก็นี่เป็นไข่ปลาแซลมอนข้างบน เป็นสตรอเบอรี่ bubble
This one, right? This one or this one?
That one.
That one.
Yeah. ทุกคนซูชิมันก็จะมา ดิสมันเข้าใจทำอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โห มันไปแล้วทุกคนอยากกินอันไหนล่ะคะ อันเนี้ยน่าจะเป็นหน้าตาเหมือนแซลมอนปะแซลมอน อันนี้ก็เป็นอิคุระซูชิ อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ เหมือนช็อกโกแลตแต่มันคือไข่อะไรสักอย่างหนึ่ง โอเค cool. Do I have to pay now? Thank you. <laughs> ทุกคนมาแล้วมาแล้วซูชิของปารีสมาแล้ว
Okay.
น่ากินไหม <laughs> มี chopstick มาด้วยนะทุกคนนี่ รีบกินก่อนเดี๋ยวมันละลาย ซูชิ เราจะกินอันนี้ก่อนนะทุกคนคำเดียวจบเลยนะ มันเริ่มละลายแล้วเนี่ยอากาศมันร้อน อุ๊ย ขอทายขอลองไอ้ไข่นี้ก่อนนะ มันคือไข่ปลาแซลมอนไงอิคุระแต่มันคืออะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ อร่อยอ่ะ มันเป็นสตรอเบอรี่ป๊อปป๊อปอ่ะ เหมือนที่มันอยู่ในชานมไข่มุกที่แบบเขามีรสชาติเนื้อมันจะละลายแล้วพี่เล็กต้องกินแล้วต้องกินแล้ว อืม อืม
Let me see. I wanna
ทุกคน
see.
อร่อยมาก อร่อยมาก อันต่อไปนะทุกคน ถ้าเราตักอย่างนี้มันก็จะไม่ได้ feel ที่เรากินซูชิปะต้องใช้ตะเกียบแต่ว่ามันเริ่มละลายแล้วว่า อันนี้ก็คือเหมือนเมนไดโกะอะได้ปะวะ ได้ไหมทุกคน ได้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 กินเลย
James
เย็นอ่ะอร่อยมากทุกคน อร่อยมากๆ อร่อยมากจริงๆ ชอบชอบชอบ อืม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 
Give me.
น่ารักมาก อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ